สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 381 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนแต่งตัวสายไฮไลท์ครับผมไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับ EP นี้ก็จะแต่งตัวตามนี้ไปเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นแบบว่าชุดสายไฮไลท์ตึงๆนะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ก็ไปแบบแรงแกนเช่นเคยนะครับผมและก็ครับสำหรับวันนี้ครับพี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับก็ยังเป็นรปภรอลงลิ้นเหมือนเดิมนะครับและก็ตอนนี้ก็อยู่แรงแกน top 100ครับผมแต้ม 7,045 นะครับทุกคนตามนี้เลยและก็ครับสำหรับ EP นี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นทรงผมบาวันหน้ากากไฟครับและก็จะเป็นในส่วนของนี่เลยเสื้อแรงโกนะครับซีซั่นที่3นะครับผมและก็จะเป็นกางเกงเพิงทมินและก็ครับจะเป็นในส่วนของเท้าเปล่าของรุยนะครับผมตามนี้เลยและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับผมท่าทางก็จะมีตามนี้นะครับจะเป็นท่าปักธงเหมือนเดิมและก็ท่าวิ่งวิ่งนะครับผมและก็ท่า MP5 และก็จะเป็นฟาร์มาสครับและก็ท่า UMP และก็ท่า XM8 ครับผมและก็ลูกซองมังกรครับและก็ AK มังกรและก็ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรานะครับไปปักธงในโซนกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนเยอะมากนะครับตอนนี้คนในห้อง19คนเลยแล้วก็ห้องนี้ครับมีแต่คนตึงๆอ่ะดูดิเว้ยน้องสาวด้านหน้าผมชื่ออะไรอ่ะดูชื่อหน่อยดิ ฟ้ากินปีโป้นะครับผมแหมอยากกินด้วยจังเลยนะฮะแต่ว่าไม่ว่างกินนะครับตอนนี้ปากไม่ว่างอยู่นะครับผมเรายืนแอคดีกว่านะทุกคนนี่จัดไปท่า MP5 ตึงๆบอกเลยตึงๆผมอยากได้ท่านี้มากเลยอ่ะเนี่ยท่านี้กดอีกทีดินายอีกทีดิ ขออีกทีนึงเนี่ยโอ้โหเหมือนได้ยินว่ะดูมันน่ารักมัน so cute อะทุกคนมันแบบ so cute มากๆเลยแบบมัน so cute เหลือเกินไอ้ท่านี้ผมก็ไม่มีนะครับผมแหมเติมไม่ทันฮะเติมไม่ทันบอกเลยนี่จัดไปแจ่มๆทุกคนตึงๆเลยแม่มันหล่อเท่จริงไอ้ท่าเนี้ยมันเฟี้ยวนะมันชอบตรงที่แบบมันวิ่งได้นี่แหละนะครับผมตึงบอกเลยว่าตึงจัดตึงจัดนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราต้องปักธงแล้วแหละจังหวะนี้ไอ้หมวก F นี่คนนี้มันวิ่งมาหาผมทำไมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยละกันนะครับผมตรงนี้แหละแจ่มแจ่มบอกเลยแจ่มแจ่มนี่แอคหล่อเท่หน่อยละกันเฟี้ยวๆมันจะมามองผมทำไมวะไอ้คนเนี้ยผมสงสัยว่ะ มันจะพิมพ์อะไรสักอย่างนะครับด้านหลังบอกว่าตูดมงตูดเหม็นอะไรสักอย่างนะครับผมพี่ท็อปเปล่าครับ ท็อปไหนถามดิไม่ใช่ครับพิมพ์ไป ไม่ใช่ครับนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆครับทุกคนโหเชี่ยมันมีคนจำได้เฉยอะไรกันครับเนี่ยมาทุกคนปักธงแอคเลยแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
We shattered, we broken, we pink and we blue. Got an evil attitude. Electric got pussy, go shot me at Pikachu. Top of me way through the roof. She wanna fuck me.
บอกว่าไม่ใช่แต่มีปักธงอะทุกคนคิดเอานะ <laughs> บอกว่าไม่ใช่แต่มีปักธงอันนี้ก็ไม่เอานะครับผมนี่แอคไปเฟี้ยวเฟี้ยว หล่อที่อุ๊ยสาวด้านหน้าผมชื่ออะไรลำดวน 1000 ซีซีโอ้โหใหญ่ใหญ่อุ้ยใหญ่เกินไปไหมอ่ะพี่คะรับกวาดห้องไหมโอ้ฮะ ฮะ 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 ฮะฮะเดี๋ยวคืออะไรวะฮะอะไรคือกวาดห้องวะทุกคนผมงงว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็บึมบัมซัมเบ้ไปหนึ่งทีละกันเฟี้ยวๆรับกวาดห้องไหมคะ รับถู อย่างเดียวครับนี่จัดไปครับผมรับถูห้องอย่างเดียวครับไม่ค่อยกวาดครับผม รับคนทำกวาด อะอย่างว่ารับคนทำความสะอาดไหมหรออ๋อ ตอนนี้แบบ รับสมัคร เมียอย่างเดียวครับนี่จัดไปทุกคนตึงๆโอ้โห บอกเลยรับสมัครเมียอย่างเดียวพวกหนู อะอย่างวะเขาว่าอะไรวะโอ้โหเขาลุมให้หัวใจผมยับเลยทุกคนโอ้โหผมโอ้โหเหี้ยหวั่นไหววะเฮ้ยหวั่นไหววะเฮ้ยพิมพ์ไปดิ อย่าให้หัวใจ ได้ไหมนี่จัดไปครับผมเฟี้ยวๆโอ้ยนี่บอกไม่ได้ตึง <laughs> กูโดน มันหิวแสงเนี่ยไอคนเนี้ยคนนี้คนนี้ใช่ใช่ใช่ ผมหวั่นไหวนี่จัดไปผมหวั่นไหวโอ้โหผมหวั่นไหวง่ายนะครับนายเอ้ยทุกคนรู้เปล่าโอ้โหไอ้นี่มันลุมด่าผมยับเลยทุกคน อย่าสนใจสองคนนี้ อะไรวะ มันพิมพ์อะไรของมันว่าขอตูดได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอา 1,000 ซีซีก่อนละกันรับ add ก่อนละกันจังหวะนี้แบบขอ add เพื่อนก่อนละกันหน่อยชอบสเปคอะทุกคนเข้าใจไหมแบบ1,000 ซีซีอะโอ้โหที่เท่าลูกมะพร้าวเลยนะ <laughs> ไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนห้องนี้ครับคนก็เริ่มออกกันหมดแล้วนะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับห้องนี้ครับผมคนโคตรเยอะเลยอ่ะตอนนี้คนในห้อง21คนนะครับแล้วคือห้องนี้ดูดิมีแต่คนตึงๆอ่ะโอ้โหเช็ดเข้ แต่ละคน ตึงเกินปุยมุ้ยอ่ะนี่กดท่านี้หน่อยละกันมันเฟี้ยวนะดูดิมันวิ่งได้อ่ะชอบตรงมันแบบมันวิ่งได้นะทุกคนเห็นไหมเฟี้ยวออกเลยเฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัดท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับสาวคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย ดูชื่อหน่อยดิ ไดโน อะไรสักอย่างนะครับผมนี่วิ่งวิ่งวิ่งบอกเลยวิ่งวิ่งยับวิ่งยับอันนั้นแน่เท่นะทุกคนแต่มันไม่มีคนกดตามเลยเหรอวะท่าเนี้ยหรือว่าเขาแบบไม่นิยมกันวะไม่มั่นใจ นี่กดวิ่งไปทุกคนเฟี้ยวๆเลย ของจริงแค่ผมอยากให้ท่าปักธงมันแบบถือเดินอย่างนี้ได้อะทุกคนมันจะเฟี้ยวมากเลยนะครับผมบอกเลย กดท่าฟาร์มัสหน่อยละกันแจ่มๆนี่ เยดโด หล่อหล่อบอกเลยว่าหล่อหล่อจัดหล่อจัดนี่ เฮ้ยถ้าวิ่งอยู่สมมติว่าเราวิ่งอยู่แล้วเรากดท่านี้ได้ป่ะทุกคน ไม่ได้ว่ะ อ่ะวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปไอ้ทุกคนปักธงแอคเลยไหมห้องนี้คนเยอะว่ะตอนนี้คน20คนเลยนะครับผมมาทุกคนปักธงแอคเลยแล้วกันนะครับผมมาครับ1 2 3
I got a big knife. I don't need no gun, bitch, when I'm breathing.
เป็นไงอย่างเอาบอกเลยอย่างเอานี่จัดไปแจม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 เลยแจมแจมโอ้โห มันเฟี้ยวจริงเลยทุกคนมันเฟี้ยวจริงเลยไง หล่อตรงนี้เขาสมหัวทำอะไรกันวะทุกคนเขาจีบสาวกันเหรอวะนี่แอคนะคนเดียวเฟี้ยวๆเนี่ยผมอยากได้ท่าเนี่ยไอ้ท่าตูดโด่งเนี่ยดูดิผมอยากได้อะ น่ะดูดิมันเท่อะเท่มากเลยนะดูดิอยากได้อะผมอยากได้มากเลยนะจริงบอกตรงว่าอยากได้แต่ผมแบบไม่ได้เติมอะ นี่แอคหน่อยละกัน ผมชอบชื่อตัวเองมากเลย EP เนี้ยแบบรอปภรอลงลิ้นเนี่ย มันเท่มันแบบออฟก็อตอะทุกคน ไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องกันดีกว่านะครับห้องนี้แบบดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะมีอะไรแล้วนะครับผมนายคนนี้บอกว่าหาตีดันแต้มว่าซ่านโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องไปทุกคนผมว่า let's go ดีกว่านะครับผมห้องนี้ครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมเปลี่ยนห้องกัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในโซนกันแล้วนะครับผมห้องนี้ครับคนเยอะมากนะครับทุกคนตอนนี้ครับผมคนในห้อง17คนเลยนะครับเรายืนแอคหล่อๆเท่ๆตรงนี้ดีกว่านะครับทุกคนเอเคมังกรไปหนึ่งทีเฟี้ยวๆตึงๆหล่อๆเท่ๆยัดโดไอ้นี่มา ลูกซองมังกรใส่หน้าผมด้วยว่าอ่ะมาดิมาดิครับอ่ะก็มาดิ เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะกูเจอมาอีกแล้วสวะ ฮะใครเนี่ย ฮะ คือ เฮ้ยคืออะไรวะทุกคน อย่างวะ อะไรวะทุกคน ผมงงว่ะมันบอกว่าผมเจอเอ้ยมันเจอผมอีกแล้ว คืออะไรก่อนเดี๋ยวหนีกู2วันที่แล้วฮะ ผมทำอะไรวะ2วันที่แล้ว งง เดี๋ยวนะชื่อกูเพิ่งเปลี่ยนเมื่อ2วันที่แล้วนี่หว่า อีหยังวะ อะไรวะ คืออะไรกูท้า1-1แล้วหนี ฮะ อีหยังวะ อีหยังวะ กระจอกอ้าวเดี๋ยวทุกคนผมงงมันวะเฮ้ยผมงงว่ะมันคืออะไรก่อนคืออะไรก่อนกูงง งไปหมดละนี่จัดไปทุกคนอะไรของมันวะ อะไรของมึงเนี่ยฮะไอ้พวกหนุ่มวงเอฟ หลอนอะไรมาเปล่า มึงจำกูไม่ได้หรอ หลอนอะไรมาหรือเปล่า มึงอ่ะนี่จัดไปทุกคนตึงๆมาปักธงอัดหน้าแม่งเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้แหละมาครับ1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing.
เอาดิเอาดิมึงเป็นซ่องติงอะไรอ่ะ แล้วก็นี่ถ่ายแรงไปหนึ่งเออไม่ใช่ถ่ายแรงเดียวโหผมก็ยึดติดกับท่าถ่ายแรงซะเหลือเกินนะครับทุกคนอะไรกันครับเนี่ยนี่โปรยเงินไปโปรยเงินแล้วก็วิ่งหนีแม่งเลยแล้วกันนะครับผมเฟี้ยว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 อ่ะมันยืนนิ่งว่ะมันยืนนิ่ง <laughs> มันมาว่ะทุกคนมันมาว่ะตามพิมพ์ไปที่ตามหาส้นตีนหรอจัดไปเอาเปล่า1-1โอ้มันท้าผม1-1อ่ะทุกคนมันท้าผม1-1อีกแล้วอ่ะนี่ฟาร์มาใส่หน้าไปหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวโอ้โหหลอนในทรงเชี่ยนี้แม่งหลอนคนก็ออกหมดแล้วว่าทุกคนอยาก1-1กับมันว่ะต้องจัดแล้วไหมอ่ะ มันเป็นคู่อริผมแล้วว่าทุกคนมึงมันกระจอกไงอ่ะ คืออะไร มึงหลอนอะไรนี่จัดไปครับผมไอ้เชี่ยนี่ทรงหลอนนะฮะทุกคนผมบอกเลยเฮ้ยทรงหลอนเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย หลอนจัดไอ้เชี่ยแล้วก็นี่ปักธงแอคหนึ่งทีเฟี้ยวเฟี้ยวอือหือตึงๆเลย1-1กลัวแพ้ดิโอ้โห โอ้ยมันแอดมาด้วยทุกคนเฮ้ยเอาดิกูได้หมดอะครับพิมพ์ไปดิ กูได้หมดอะครับนี่จัดไปครับผมอ้าวกูได้หมดอะครับ แอดเลยละกันจังหวะนี้แอดเลยละกันคนในห้องเหลือ5คนแล้วเดี๋ยวไป1-1กับมันดีกว่านะครับผมห้องนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับทุกคน1-1กับกูเอ้ยหัวแดงไม่เอาไว้มันช่วยผมว่ะโอ้โหโอ้โหพิมพ์ไปดิออกมาไอ้โง่โอ้โหออกมาเลยเอาดิหัวแดงแม่งช่วยผมไว้ทุกคนไม่ตึงว่ะเอาดิกับเพื่อนกูเปล่า1-1เฮ้ยพิมพ์ใหม่ครับทุกคน 1-1กับ หัวแดงเปล่าหนี1-1กับหัวแดงเปล่าเอาเปล่ามึงเอาเปล่าโอ้โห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 มันด่าแม่ด้วยโอ้โหสภาพไอ้เช่นี่ โอ้โหระยำจัดไอ้เช่เนี่ยโคตรอุบาทอ่ะพูดตรงในสันดานเสีย ด่าพ่อล่อแม่คนอื่นนี่โหไม่ไหวไม่ไหวโตมาในสังคมแบบผิดๆนะฮะทุกคนไปทุกคนผมว่าออกไป1-1กับมันดีกว่านะครับผมไปพิมพ์ไปออกมา ไอ้โง่นะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมเดี๋ยวเราไป1-1กับไอ้เสื้อแดงๆตัวนี้ดีกว่านะครับทุกคนสภาพด่าคนอื่นจนด้วยโอ้โหเหยียดยับอ่ะทุกคนดูแม่งสภาพโอ้มันมีอะไรไปเหยียดคนอื่นวะทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไป1-1กัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับมาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนแล้วกันนะครับเหมือนเดิมครับ Desert Eagle นะครับทุกคนเอ้าหน้าซื้อปืนหายแล้วก็ไอวอลนะครับแล้วก็ก่อสองนะครับผมแล้วคือเมื่อกี้ทำไมหน้าซื้อปืนหายวะผมไม่ได้ไปกดออกนะทุกคน งงเหมือนกันนะฮะไปทุกคนเราไปเซิร์งหัวไอ้ตัวนี้ดีกว่านะครับแม่ สันดานแย่จริงเลยคนอย่างเงี้ย เฮ้ยแล้วคือแบบรู้งี้ผมหน้าให้มัน1-1กับหัวแดงอ่ะอยากพากอยากเป็นคนพากบ้างขี้เกียจเล่นอ่ะ ไม่โดน หัวโยกซ้ายแล้วก็ปักธงนี่ของจริงบอกเลยของจริงจัด โอ้โห แล้วคือ rank Grand ซีซั่นเนี้ย ผมไม่รู้นะว่ามันต้องไปอยู่แต้มเท่าไหร่อ่ะถึงจะขึ้น rank Grand อ่ะ ขนาดแบบผมเล่นมาถึงแบบแต้ม 6,000 กว่ายังไม่ขึ้น Grand ให้เลยทุกคนซีซั่นที่แล้ว 7,000 ก็ขึ้นให้เลยนะ Grand อ่ะเฮ้ย 6,500 ดิ6,500 ก็ขึ้นให้แล้วเว้ยแต่ซีซั่นนี้ 6,600 แล้วยังไม่ขึ้นให้เลย ผมก็งงนะครับทุกคน ไป let's go let's go every go อยู่ไหนจ๊ะรูปหล่อ เฮ้ยวิ่งช่องนี้หรอ <laughs> ช่องนี้ก็โดนสิครับเฮ้ยทุกคน ไอคนที่วิ่งช่องเนี้ยทุกคนอ่ะจะโดนผมเม็ดเดียวไอตรงรูนี้ตลอดเว้ย ทุกคนสังเกตไหมไอพวกที่วิ่งช่องนี้ทุกตัวเลยที่แบบท้าผมหนึ่งอะไรเงี้ย แล้ววิ่งออกมาช่องนั้นจะโดนแบบเม็ดเดียวเม็ดเดียวตลอดเลยอ่ะ มันคือแบบรูของผมเงี้ยมันคือรูของผมไว้ช่องนั้นเนี่ย <laughs> ของจริงไง รูบางรูนะครับมันก็เกิดมาเพื่อบางคนนะครับผม <laughs> อย่าคิดมากอย่าคิดมากนะครับก็แบบรูท่อนั่นแหละรูท่อนะครับผมรูท่อรูคอนเทนเนอร์อะไรอย่างงี้นะครับอย่าคิดมากอย่าคิดมาก ไปทุกคน let's go เว้ยเอ้ยมันจะยิงผมไกลบ้างมันจะเล่นไกลว่ะ นั่งยิงไหม อุ้ยไม่โดน <laughs> สภาพมันซื้อ UMP มาว่ะเฮ้ยทุกคนมันซื้อ UMP มาว่ะเฮ้ยปืนโปรดผมด้วยเก็บมันหน่อยละกัน เป็นไรอ่ะชอบซื้อ UMP มา แปลกๆนะ ไฮไลท์เขาต้องเล่นปืนเม็ดเดียวดิครับ เล่นปืนรัวมันก็ไม่ได้ปะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเล่นได้เล่นได้ ไปทุกคน let's go every go ต่อ พอดีแบบผมมันของจริง number one ไง Of God of the year เว้ย ไป let's go let's go ถ้ามันวิ่งตรงมาเนี่ยผมกระโดดสวนเม็ดเดียวเลยนะ วิวันบอกเลยถึงกับพันยาผมบอกก่อน ช็อตเมื่อกี้บอกเลยว่าถึงกับพันยานะฮะ จะวัด UMP เหรอ เอ้าเอ้ยแต่ถือว่าได้หัวนะทุกคนเมื่อกี้โดนตัวเม็ดเดียวนะครับแล้วก็โดน damage หัวไป143นะครับผมถือว่าได้หัวแล้วกันนะครับเพราะว่า แบบว่า damage แดงมันเยอะกว่านะครับทุกคน สายไฮไลท์ที่แบบเขาเล่นแบบลงห้องกันอะไรเงี้ยเขาจะนับอย่างนี้นะผมบอกก่อน ผมก็แอบไปเล่นมาเหมือนกันนะครับ เฟี้ยวๆนะครับผมแต่กูก็สร้างทุกทีอ่ะไม่เคยมีใครสร้างให้กูหรอกในห้องนั้นอ่ะ <laughs> ไปทุกคน let's go แล้วก็ถ้าสมมติว่าน้องๆนะฮะอยากให้พี่ท็อปนะครับมา stream อะไรอย่างงี้นะครับผมบอกได้นะช่วงนี้ว่างนะครับเดี๋ยวมา stream ให้ดูนะครับแบบทุกวันเลยติดกันแบบสัก 2-3 เดือนอะไรอย่างงี้นะครับผม แล้วก็น้องๆอยากให้พี่ท็อปนะครับทำเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะเดี๋ยวพี่ทำให้นะครับผมไม่อยากเล่นแบบ Free Fire อย่างเดียวแล้ว โอ้โหตึงจริงๆบอกเลยโดดยิงโดดสวบโดดสวบอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน เห็นไหมช็อตเมื่อกี้เห็นใช่ไหม คนมันตึงอะนะพอดีว่าแบบเกิดมาแล้วเป็นตัว bug เกมอะครับน้องๆผมบอกเลยผมไม่ได้เกิดมาเพื่อเกม Free Fire นะ แต่ Free Fire มันเกิดมาเพื่อผมเว้ย เขาสร้างมาเพื่อผมคนเดียวเว้ย ก็แบบเหมือนการ์ตูนบางเรื่องอะแบบไอไซตามงไซตามะเขาสร้างมาเพื่อไซตามะอย่างเดียวเว้ย มาถึงแบบเป็นตัว bug ของเกมไงทุกคน ผมบอกเลยระดับผมอะ ต่อให้เกมเปิดโหมด God อะเกมก็ยังฆ่าผมไม่ได้ผมบอกก่อนผมเนี่ยจะฆ่าเกมที่เปิดโหมด God ได้อะ ของจริงเว้ย โดนสเต็ปจิงโจ้มาดิ อุ้ย หัวโยกโอ้ damage โคตรสวยทุกคน แล้วก็ปักธง นี่ต้องแอคนะฮะบอกเลยต้องแอค ไป วิ60อีกแล้ว70อีกบ้อนี่ <laughs> ไอ้ซองชาร์จถ้าเกิดว่าผมเอาซองชาร์จยิงหัวมันจะเป็นอะไรสะใจมากนะ แต่เป็นลูกซองที่เล่นยากที่สุดแล้วผมบอกตรง เล่นยากมาก โยะ โยะเข้าให้ ไปทุกคน let's go ต่อ let's go ต่อ here we go here we go อุ้ย จ้าเอ๋ อุ้ยไม่โดน เสียดายว่ะ เปิดไกลนี่หัวร้อนนะบอกเลยเล่นแบบยิงไกลอ่ะหัวร้อนนะ หวั่นนะบอกเลยโดนสเต็ปจิงโจ้ผมไปอ่ะ อุ้ยโดนหัวได้ไงอ่ะ เฮ้ย ทุกคนงงไหมฉันเมื่อกี้ผมงงเหมือนกันว่าโดนหัวได้ไงแล้วดูสภาพท้าผม1-1มันเป็นคู่อริผมแน่เลยตัวเนี้ย มันอาจจะแบบเคยท้าผม1-1อะไรเงี้ยแล้วผมมืนมันหรือเปล่า ผมจำไม่ได้อ่ะ มันบอกว่า2 วันก่อน ผมก็นึกไม่ออกไว้ทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยมันหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับมันบอกว่าให้ผมมาชวนมันไปคุยในห้องไว้ทุกคนไม่รู้ว่ามันจะ กล้าเข้ามาหรือเปล่านะครับผมช่วงนี้เริ่มแบบลิ้นพันและลนลนนะฮะก็ปิดไปด้วยสกอร์นะครับ7หัวเช่นเคยนะครับผม damage ก็ 2,738 นะครับทุกคนตามนี้เลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปชวนมันมาคุยหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับผมไปทุกคน let's go ครับผมไปหน้าล็อบบี้กัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับเรามาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับผมขอชวนตัวเมื่อกี้มาก่อนนะครับนี่ไงทุกคน มันอ่านว่าไงวะ ฟัน เนเตอร์หรอไม่มั่นใจนะครับชวนมาเลยแล้วกันนะครับทุกคน มาป่ะวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนยืน act หน่อยละกันจังหวะนี้จัดไปชวนไป มาป่ะวะ อยากให้มันมา ต้องสลับเป็น clan แล้วก็ชวนมารัวๆนะครับผมทุกคน เฮ้ย ไม่มาหรอ เฮ้ยทุกคนผมชวนมันไม่มาว่ะ เฮ้ยไม่มาว่ะทุกคน เฮ้ยทุกคนมันไม่มาจริงด้วย เกินปุยมุยอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยมาดิ เอ้าเดี๋ยว เฮ้ยทุกคนมันลบเพื่อนต่อหน้าต่อตาผมอ่ะ เฮ้ย เออใช่มันลบเพื่อนต่อหน้าต่อตาผมเลยเว้ย เดี๋ยวก่อนคืออะไรก่อน ไอ้ท็อปงงโอ้โห คือมันอ่ะ พิมพ์มาเว้ยก่อนจะออกจากในโซนเว้ยทุกคนว่า1-1เสร็จมาคุยกับกูหน้าล็อบบี้ชวนกูมาอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วคือพอชวนมาคือไม่มาอะไรโคตรน้ำลายเลยอ่ะโอ้โหโคตรงงนะครับทุกคน รับไม่ได้ว่ะเก่งแต่ปากเนี่ยโอ้โหและคือฝีมือก็ไม่ได้เก่งนะครับผม ไอ้ท็อปอย่างเศร้าบอกเลยโอเคครับทุกคนก็สำหรับ EP นี้ครับประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับและก็ครับสำหรับ EP นี้พี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมและก็ครับสำหรับ EP หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว